สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านเนาะค่ะมื้อนี้เนาะค่ะก็ได้มาพบกับช่องสาวสกลน้ำโชคเนาะค่ะมื้อนี้เนาะค่ะ สาวสกลก็สิได้พาพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมเนาะค่ะมาตามตัวเลขแนวทางของปู่ 578เนาะค่ะในงวดวันที่ 16 สิงหาคมพศ2565เนาะค่ะ มาเบิ่งมาชมไปน้กันเนาะค่ะว่าปู่578 จะเน้นจะย้ำให้เป็นตัวใดเนาะค่ะหรือว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงตัวเลขบ่เนาะค่ะ ค่ะ มารับชมรับฟังไปพร้อม ๆ กันเลยค่ะ
สูตร อันนี้เป็นชุดมาครบล่างบ่ปู
อืม
ครับมาครบล่าง โอ้ศูนย์สามห้าแปด
อยู่นี่ละประกบเสือล่างอย่างเดียว
ครับ อันนี้มาครบล่างเนาะปูเนาะ
อืม
สลับได้เลยเนาะปูเนาะกับจอปูเน่นนี่ศูนย์หลักสิบ
ศูนย์หลักสิบ
ครับปู
ว่าขันเก้าหลักสิบมาทั้งหนึ่งสี่ก็มี
ครับ ครับปู เอาปูสามหานี่มีสิทธิ์มานำกันบ่
เออ
สามหา
ยิ่งยิ่งศูนย์เลยศูนย์หลักสิบเลย
ยิงศูนย์ศูนย์หลักสิบติปู
เออ
ครับ อืม ชุดมาครบล่างนี่ครับท่านผู้ชมพี่น้อง
มาครบล่าง
FC ก็ถามมาหลายเนาะครับเนาะครับปูวา ชุดสี่ตัวมาครบล่าง มาน้ำกันมาปู
ล่างกันจะไปเจ็ดสามเนี่ยมันบ่ได้อยู่ในนี่ได้เจ็ดมันบ่มีเจ็ดเด้
ครับ ครับ
เจ็ดสามต้องเป็นบน
งวดที่ผ่านมาเห็นมาปูมาครบล่างหนึ่งสี่นาะปูเนาะมาด้วยกัน
อืม มาครบล่างศูนย์สามห้าแปด
ครับ มาครบล่าง
ศูนย์หลักสิบ
ครับปู ชุดดับบนล่างปู ดับบนล่างแปดเก้าเก้าแปดเก้าสามสามเก้าสี่เจ็ดสี่สี่สี่เจ็ดเจ็ดสี่หกสองสองหกหกหกแปดสองสองแปดดับบนล่าง ดับอยู่นะปูเนาะ
นับอยู่หลายงวดแล้วสี่งวดแล้ว
ดับอยู่ ครับ
งวดนี้งวดที่ห้า
ดับอยู่นี่ครับท่านผู้ชม ครับ ดับบนล่างปูหาเจ็ดแปดครับพี่น้อง อืม กับชุดมาครบล่าง ถามเขามาหลายนะปูเนาะ
อืมคำมันมาตามสูตรมันก็ไม่แม่สูตรเก่ามันนั่นละนี่
ครับ อืม นี่ครับ ตามสูตร นี่ครับผม
คันสูตรเดินดีก็ออกอยู่นี่อะ
ครับ เหลือ ชุดเด่น สูตรนี้เป็นสูตรบนมันมาปู ปู
เรื่องมันมันมันแบบว่าเขาก็มาเฮ็ดสองสูตรใส่กัน
ครับปู อืม เอาครับ
เฮ็ดสองสูตรใส่กันเอาว่ามันเลขอยู่นี่ มันสิเด่นตัวใด
ครับ
สี่ศูนย์ห้า
ครับ
ศูนย์ห้าอันนี้ได้หนึ่งอันนี้ได้แปด
ครับ
เห็นบ่น่ะ
ครับ
เลขมันเด่นเก้าว่าหั่นเห็นบ่
เด่นเก้างวดที่แล้วของงวดที่แล้วเนาะ
ค่ะ
เก้า
ปูเนาะ
สองสูตรเด้นี่
สองสูตรเด่นเก้าครับ
บ้านนี้ก็ห้าเก้าสี่
ครับปูโอ้ครับ ได้เจ็ด
เป็นใช้ไปยังขีดมาเจ็ดเนี่ย
เด่นเจ็ดบนเนาะปูเนาะ
อืมเจ็ด
เด่นเจ็ดบน ครับท่านผู้ชม ปูเขียนให้นี่ครับ สูตรที่ปูนะครับ เปิดเผยนี่ครับ สูตรที่สูตรที่ปูคำนวณครับท่านผู้ชม เด่นเจ็ดสองสูตรนี้ได้เจ็ดชนกันเลยเนาะปูเนาะ
สูตรถ้ามันเดินเดินดีนี่
ครับ
ถ้ามันไปตามสูตรเก้านี่เจ็ดแน่นอน
ครับ
งวดก่อนกับเก้า
อืม ครับ
เห็นไหม
อืม
บัดนี้หนึ่งมันก็ไปนี่เห็นบ่นี่ไปเด็บสี่
ครับปู ครับ
นี่หนึ่งสี่เห็นบ่
ครับ
เก้าสี่ห้าเก้าสี่
อืม ครับ ถ้าจับ จับคือเจ็ดสามเจ็ดสี่มาปู
อืม มันก็เล่นได้ก็คือ
สี่เจ็ดสาม
อืม
ห้าเจ็ดสามเจ็ดสี่บไดมาปูเพราะว่าเจ็ดสี่เจ็ดสี่
บ่ได้บ่ได้นะดับนะ
ชนดับ อืม ก็จะเป็นสี่เจ็ดสามห้าเจ็ดสามวิ่งเจ็ดตัวเดียวบนเนาะปูเนาะ
วิ่งเจ็ดบนไปเลย
ครับ
ว่าหันกับเก้าเนี่ยมาให้ล่างไปหมดเห็นว่ามันเด่นเก้า
ครับปูโอ้ครับ
ปู
โอ้
สามที่มาไป
ศูนย์สามทั้งหมดสามสิบห้าใบ
ทั้งหมดน่ะ
โอ้ ครับ
ปาดทุ
ปาดครับปู ปูศูนย์สามนี่มั่นใจคักได้บ่ปู
อืม
ตามสูตร
บ่มั่นใจจังไดเนาะ
ครับ
ค่ะ
อืม ชุดมาครบล่าง นี่ครับ ชุดเด่นล่างครับ เด่นล่างปูศูนย์สามยังย้ำ
ปูกันไว้หมด
ครับ
บนล่างกันไว้หมดแล้ว
ค่ะ
กันไม่แล้วมาปู
อ
เออื
ม
ครับ แต่ว่าให้เด่นเด่นๆคือเด่นล่าง
เน้นล่าง
ศูนย์สามเด่นบน
อ่า
ให้เน้นเจ็ดสาม
มันสิมามัน มันสิมาบนมาล่าง
กันไว้
บ่เหลือหรอก
ครับปู
เออกันไว้หมดแล้ว
โอ้ครับท่านผู้ชม
เพียงแต่ว่าเน้นเอาซื่อๆ
ค่ะ
ลอตเตอรี่ศูนย์สามสามสิบห้าใบ
อืมอืม
โอ้สามสิบห้าใบ ครับ วิ่งล่างเนาะครับปู วิ่งล่างวิ่งสามตัวเดียว วิ่งบนนี่ครับ ชุดวิ่งบนวิ่งเจ็ดเจ็ดตัวเดียว โอ
คันไปตามสูตรบ่เหลือหรอก
้ ครับ
อืม
นี่ตามสูตรปูนะครับท่านผู้ชม เอานี่ครับ ปูคำนวณสูตร ให้เห็นชัดๆว่าสองสูตรได้เด่นที่เจ็ดเพราะว่างวดที่ผ่านมา
ถ้าสูตรเดินดีต้องมาแน่นอน
สูตรเดินดีต้องมาแน่นอน
นะ
เนาะปูเนาะครับงวดที่แล้วเด่นเก้าตัวเดียวนี่ครับเก้าสี่ได้ตรงๆ แต่ ปูย้ำมาชุดมาครบล่างนี่เนาะปูเนาะ
อ่าอ่า
อ่ะนี่ครับ สูตรปูนี่อันนี้ชุดนี้สองสูตรได้เด่นเจ็ดบนนะครับ อันนี้งวดที่ผ่านมาได้เด่นเก้าบน นี่ได้เด่นเจ็ดบนครับ สูตรมาครบล่างครับท่านผู้ชม มาครบล่างนี่ครับ อยู่นี่นี่เด้อครับพี่น้อง งวดที่แล้วนี่หนึ่งซีมาครบล่าง ครับ อันนี้สูตรได้อีกปู
ตัวนี้ ตัวนี้สองกับศูนย์ได้สองมันก็มา
ครับ
มาศูนย์
ครับ
ห้าออกห้าสามเนี่ยมัน
อ๋อ
ค่ะ
ของงวดงวดหาสาม
อืมออกห้าสาม
ครับ นี่ครับท่านผู้ชม ปูนะครับ นี่ครับ ยังยืนยันชุดเดิมนะครับเนาะเพิ่มเติมนะพี่น้อง ปูอานี่แหละครับ เน้น ให้คักๆและก็ย่ำชุดมาครบล่างเนาะปูเนาะกับลอตเตอรี่นี่ครับศูนย์สามสามสิบห้าใบโอ้ครับท่านผู้ชมครับ
นี่ก็สอง
ศูนย์สาม ครับ
สี่
ครับอันนี้สี่ใบ
สิบ สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ
ครับ ครับ ยี่หก สามสิบครับ อันนู้นอีกห้าใบ
สามสิบเอ็ดสามสิบสองสามสิบสามสามสิบสี่สามสิบห้า
สามสิบห้าใบ
สามสิบห้าใบ
ครับท่านผู้ชม
ค่ะ
อื
ปาด
ม นะครับศูนย์สามนะครับเนาะศูนย์สามตรงตรงๆเลยนะปูเนาะ
อ่าคือคือเน้นตาราง
ตรงตรงๆครับ
เบาบน
ครับ ปูมีนิมิตหยังอีกบ่นิมิตดีอีกบ่
เพราะว่ามันกับ
ฝันดีบ่
บักพร้าวเขาเอาพร้าวมาให้บักพร้าวไปขายให้แจกสามหน่วยเด้อ
อ่า
ค่ะ
ครับ
เอาบักพร้าวไปขายให้แจกสามหน่วยก็รวยเนาะ
ครับปู
ปัญหาปูนั่น
โอ
โอ
เขาให้ปั
้ค่ะ
้
ญหาจังซี่
ได้ปัญหามาจังสี่
อ่า
เนาะปู
บักพร้าวไปขายให้แจกสามหน่วยก็รวยดอก
ครับ
เจ็ดศูนย์สามเล่นต่อ
อืม ศูนย์สามเอาปูฟันให้อีก หางหนึ่งบ่ปู เอาปูเขียนให้นะ
เจ็ดศูนย์สามเล่นหกประตูไปเลย
ครับปูเขียนให้นะครับผม เขียนใส่ใบไม้ก็ได้ปูเอานี่ก็ได้ครับผม ครับเอาหกประตู
นี่ไม่เท่านี้
ครับ อื
โอ
ม้ ท่านผู้ชม นี่ครับ เอาแม่หมู
เล่นสองประตูก็ได้ศูนย์เจ็ดก็ไม่ต้องไปเอา
ค่ะ
ครับ
ปูบอกแบบนี้หรอฮะนี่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 เห็นบ่นี่
ครับ
ค่ะ
เจ็ดศูนย์สามหกประตู
เล่นสองประตู
หรือนั่นกับศูนย์สามกับเจ็ดสามเท่านั้น
อ่า นั่นละเนี่ยสองประตูไม่ต้องเล่นดอกสามหรอก
ครับปู ครับ โอ้ ครับท่านผู้ชม นี่ครับ
หรือที่เอาศูนย์เจ็ดสามก็ได้
ศูนย์เจ็ดสามก็ได้มาปู
ยกหันละบักข้าวแห้งสามน้อยขายให้เจ็ด
โอ้ค่ะ
แต่ว่าย่ำนี่เลยบปู
อ่า
ฟันให้
มาทางนี้เนี่ย
หางเดียว โอ้ ครับ นี่ครับท่านผู้ชมเจ็ดศูนย์สาม
มันบ่มีเจ็ดเห็นบ่นี่ศูนย์เจ็ดนี่บ่ยังบ่มี
ครับปูโอ้เอาละชุดสามตัวนี่เลยปู
ค่ะ
สามตัวมันอยู่นี่ล่ะ
สามตัวนี่ก็ติดไว้เนาะปูเนาะ
จักจะคู่ได้
ครับ โอ้ นี่ครับ ชุดสามตัวที่ปูให้มาแต่ว่า ปูฟันที่ชุดปูฟันที่ชุดนี่บ่ปู
เออ
เจ็ดศูนย์สาม
มาแท้ๆล่ะ
ครับผม
ค่ะ
อืม ครับท่านผู้ชม
ขายกับแพงกว่าลอตเตอรี่ห้าใบแปดร้อยว่าไงบัวก็ว่าเอาแล้วเนาะ
ค่ะ
ครับ
ห้าใบแปด
พบล่างเลยครับท่านผู้ชมพี่น้องครับ
มันมาเสี่ยงเบิงแล้วมันฝัน
FC ฝันบ่ปู
ตามที่จริงนะเนี่ยเสี่ยงเบิงเลขเนี่ยเคยเสี่ยงเบิงอยู่เสี่ยงเบิงนั่นว่าได้เงิน ได้เงินไม่แต่เสีย
ครับ
ค่ะ
มานี่คนรักเงิน
โอ
เงิ
้
อืม
นปูเสีย
ฝันมาเงิน
อ่า
โอ้ ครับปู
ถึกแล้วละเลขนั่น
ครับผม
อืม
ค่ะ
กินเองแล้วละเงินให้กินเองแล้วขันฟันว่าได้เงินนี่ไม่แต่เสียเด้
อืม ครับผม
ค่ะ
ขันฟันว่าเสียเงินมาได้วันนี้
ครับปู
ค่ะ
นั่นละ
ครับ เอานี่ครับท่านผู้ชมครับ
ใน FC เล่นเน้นเน้นล่างน่ะบนกระเบาไว้
ครับผม
ค่ะ
เจ็ดสามเน้นบนเบาล่าง
ครับปู
ค่ะ
ซุมนี่บริวารนี่ซื้อ
ครับ
ซื้อไว้
แต่ว่าสามตัวเน้นนี่บ่ปู
เออนั่นละสุดสุดสุดเด็ดมันเจ็ดศูนย์สามนั่นละ
ครับท่านผู้ชมนี่ครับ ชุดมาครบล่างนะพี่น้องแคปหน้าจอครับนี่ชุดบนล่างนะครับเนาะถ้าวิ่งวิ่งสามบสามล่างเจ็ดบนสามตัวเจ็ดศูนย์สามตัวที่ปูเน้นนี่ครับชุดที่ปูให้มาชุดสามตัวแคปไว้เอาน้ำเด้อครับท่านผู้ชมครับ
คันมันไปตามสูตรมันก็ไปแบบนี้แหละว่าเขา
ครับปูเจ็ดนะปูเนาะครับผม อ่านี่สูตรดับแคปเอาครับ ดับบนล่างนะพี่น้องเนาะครับเอาตามนี้แคปครับก็
มาครบล่างกันนี่
ชุดมาครบล่างนี่ครับถ้าบ่ชอบตามที่ปูจับให้ก็จับในนี้
ยิ่งให้แล้วศูนย์หลักสิบ
อ่า
ค่ะ
ครับผม
นี่เด็
เอา
นี่นี่นี่
ครับ
ค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะคะสาวสกลก็ฝากไว้มีเพียงเท่านี้เนาะค่ะขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีรวยๆเฮงๆ กันสุขุสุขคนเนาะค่ะ พบพอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ